ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา
ผมวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ครับวันนี้ผมจะพาท่านย้อนอดีตกลับไปสู่รากเหง้าของความเป็นคนไทย โดยเฉพาะเรื่องราวของบูรพมหากษัตริย์และบรรพชนไทยที่ท่านได้ปกป้องคุ้มครองผืนแผ่นดินนี้ไว้ให้กับลูกหลานไทยโดยได้สั่งสมความเป็นชาติไทยไว้ให้ลูกหลานเราได้อยู่กันอย่างสุขสบายตราบเท่าทุกวันนี้ครับ
กรุงศรีอยุธยา ราชธานีแห่งนี้ มีอายุยืนยาวอยู่มาได้ถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยสิบ ปฐมกษัตริย์ที่สถาปนาก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทองแห่งราชวงศ์อู่ทอง ซึ่งทรงสร้างพระนครขึ้นที่ตำบลหนองสโหน แล้วตั้งนามพระนครนี้ว่า กรุงเทพมหานคร บวรธราวดี ศรีอยุธยา มหาดิลก บวรรัตนราชธานีบุรีรมย์ เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม มีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งสิ้น สามสิบสี่ พระองค์ จาก ห้า ราชวงศ์
กรุงศรีอยุธยา ได้เจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆมาโดยลำดับ โดยเฉพาะในรัชสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ท่านได้ทรงวางรูปแบบการปกครองที่เป็นระบบและสอดคล้องกับวิถีชีวิตคนไทยและยังเป็นรากฐานของการปกครองของไทยมาจนปัจจุบันนี้
ลูกเข้ารัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ กษัตริย์องค์ที่ สิบเจ็ด แห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิ บ้านเมืองยังคงไม่สงบนัก ยังมีภัยสงครามจากพม่ารุกรานมาเป็นระยะ อยุธยาแม้ไม่สิ้นคนดี แต่ราชธานีแห่งนี้ก็ถูกลุมล้อมจากทั้งศึกภายในและศึกภายนอก
ในปีพุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด พระเจ้าตะเบงชเวตี้และพระมหาอุปราชาบุเรงนอง ได้ยกกองทัพพม่ารามันมาล้อมกรุงศรีอยุธยา ในสงครามครั้งนั้นได้สร้างประวัติศาสตร์วีรกรรมอันกล้าหาญ ของพระสุริโยไทย พระองค์ได้ทรงไสช้างพระที่นั่งเข้าขวางพระเจ้าแปร ด้วยเกรงว่าพระราชสวามีสมเด็จพระมหาจักรพรรดิจะได้รับอันตรายจนพระองค์เองถูกพระเจ้าแปร ฟันที่พระอังสะ ขาดสะพายแล่ง สิ้นพระชนบนคอช้าง
และเมื่อสงครามยุติลง สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ได้ทรงปรงพระศพของพระนาง และสถาปนาสถานที่ปรงพระศพขึ้นเป็นวัด ขนานนามว่า วัดศพสวรรค์ หรือวัดสวนหลวงศพสวรรค์